เราครับก็อย่างดีครับเป็นสแตนเลสครับผมไม่ต้องหวั่นวิตกกลัวว่ามันจะมีสนิมเหมือนกับตะแกรงเหล็กทั่วไปนะครับตัวนี้ครับอันนี้คือความมั่นใจของลูกค้านะครับที่ต้องมั่นใจได้นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่านครับ ของดีที่มหานาค EP นี้ภูมิใจเสนอ ร้านข้าวเหนียวหมูย่างครับเป็นหมูย่างสูตรโบราณนะครับ ร้านเขาจะอยู่ข้างๆกับร้านแซนด์วิชเพื่อสุขภาพนะครับที่หลานหลวงซอย 14 นะครับผม อร่อยน่าทานเจ้านี้ขายมานานแล้วครับนี่อยู่ข้างๆกันกับร้านแซนด์วิชเลยเดี๋ยวเราไปคุยกับพ่อค้าดูนะครับ
เจอแล้วครับป้าย10 บาทครับ ไม่ละ10 บาทป่ะพ่อค้า
10 บาทครับผม
10 บาทเอานี้จัก
นั้น 15ครับผม
อันนี้ไม่จักอันนี้จัก3ไม้นะติดมันมักอันนี้ติดมันครับอันนี้เป็นหมูย่างโบราณนะครับผมไม่ใช่หมูย่าง นมสดนะครับอันนี้เป็นสูตรโบราณอันนี้สูตรของต้นตระกูลเลยแม่นบ่ครับ
ครับของป้าครับผม
ของคุณป้าเนาะคุณป้าหรือคุณแม่เหรอ
ป้าครับผมเป็นป้าครับ
โอ้3ไม้เอาข้าวเหนียวน้ำเด้อครับเด้อ
ครับผม
สดๆใหม่ๆเลยนะครับผมไม่มีเศษหมูหรืออะไรนะครับเป็นเนื้อหมูสดๆเดี๋ยวดูข้าวเหนียวครับนี่ครับผม
5 บาทครับผม
ร้อนๆครับผมข้าวเหนียว5 บาทนะครับ ขายทุกมื้อแม่นบ่
ทุกมื้อครับผม
ขายทุกมื้อจักโมงพอจักโมงแล้วครับ
ผมไม่ครับพ่อผมยังดอกผมยังดอก
ฮะ
เอ ที่5ครับผมถึง3 โมงผมยังดอก
เอารอดเอารอดค้าขาย ตี 5ฮอด3 โมงเช้าบ่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับขายทุกมื้อนะครับอยู่ หลานหลวงซอย 14นะครับ ข้าวเหนียวหมูย่างในตำนานครับเป็นสูตรดั้งเดิมครับผมที่ไม่ใช้ เศษหมูนะครับอันนี้เป็นเนื้อเป็นมันหมูล้วนๆเลยนะครับผม ดูครับน่าทานไหมครับ เยิ้มๆเลยครับไม้ละ10 บาทไม้ใหญ่ๆโตๆเลยครับทำเองครับผม ดูใกล้ๆครับ ความมันความเยิ้มความอร่อยครับ โอเคนะครับสำหรับ FC เพื่อนๆที่อยากจะทานข้าวเหนียวหมูย่างมาได้นะครับที่หลานหลวงซอย 14 นะครับ สำหรับเตาย่างเราครับก็อย่างดีครับเป็นสแตนเลสครับผมไม่ต้องหวั่นวิตกกลัวว่ามันจะมีสนิมเหมือนกับ ตะแกรงเหล็กทั่วไปนะครับตัวนี้ครับอันนี้คือความมั่นใจของลูกค้านะครับที่ต้องมั่นใจได้นะครับ นี่ครับเป็นตะแกรงสแตนเลสอย่างดีนะครับ โอเคนะครับร้านเขาจะอยู่ข้างๆกับร้าน แซนด์วิชเพื่อสุขภาพคนงามของเรานะครับ
รอติดตาม EP ต่อไปนะครับว่าเราจะนำเสนอร้านอร่อยๆในตลาดมหานาคร้านไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
อร่อยครับ ติดมันนิดนึง ของดีที่มหานาคครับ เยี่ยม